ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีตอน บ่ายแก่ๆพี่น้อง มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมยามทีมงานเนาะอยู่แถว อยู่บ้านผือ เนาะบ้านผือ หนองวัวซ้อบ้านผือ เนาะแล่น จากหนองวัวซ้อมาบ้านผือบ่ได้ใช้เส้นลัดพี่น้อง บ่ใช้เส้นลัดมันทางงอคดเคี้ยวผ่านชุมชนหลายเนาะ ก็เลยใช้เส้นหลักเลยนะครับออกทางเลี่ยงเพียเส้นหนองคาย เลี้ยวซ้ายเข้าบ้านผือมาเลยนะครับเพราะว่าบ้านผือสิไปหนองบัวกะ ใช้เส้นจาก บ้านผือ กุดินจีเนาะ กุดินจีบ่ได้เข้าสวนคูหานะครับ กุดินจีแล้วก็ หน้าคำให้ นะครับจังสิไปหนองบัวกันระยะทางประมาณจัก60กิโล เนาะ60กว่าโล แล้วช่วงนี้ก็ เป็นบางช่วงนะครับบางช่วงรถบรรทุกหลาย ช่วงนี้จักรถไม้จักรถอ้อยจักรถมันนะครับ ช่วงนี้ บางช่วงถนนเป็นหูวัดหนาหูหนาตาอยู่ เนาะใกล้สิปีใหม่แล้วคนก็เลย ขน สินค้านะครับไปขาย นะครับเตรียม จัดงานปีใหม่กัน ผู้ใดก็ได้ นะผู้ใดมีแนวขาย ผู้ใดบ่มีแนวขายก็เล็งไปหา รับจ้างรับบ่ายนะครับรับเหมาเฮ็ดอย่างอื่นเปล่าเกี่ยมจบ ก่อนปีใหม่เพื่อสิได้กลับมาฉลองปีใหม่กัน เส้นทางอำเภอบ้านผือนะครับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรเนี่ย มา หนองบัวลำภูนี่ ก็ไปได้อยู่ 2-3 ทางนะครับ 2-3 ทาง แต่สิบ่ไปทางลัดนะครับสิไปทางปกติ ทางลัดผ่านชุมชนหลายผ่านหมู่บ้านหลายแล้วก็ทางคับแคบ นะไปกุฎินจีไปนาคำให้สักวันจังเลี้ยวซ้ายไปหนองบัวลำภูนะครับไปเลี้ยวขวาไปหน้ากลาง หน้ากลางไปเมืองเลย อยู่อำเภอบ้านผือเนี่ยไปได้หลายทางนะครับสิไปหน้ายุ่งน้ำโสม สิไปท่าบ่อ นะครับ ไปกุดจับก็ได้ ครับ เพื่อจะไปอำเภอสังคมหนองคายก็ได้ นะครับไปได้หลาย หลายเส้นทางนะครับอำเภอบ้านผือเนี่ย ครับเข้าเมืองอุดรก็ได้ ได้หลายทางหลายอำเภอ เป็นอำเภอที่ ศูนย์กลางนะครับเชื่อม หลายๆอำเภอหลายๆ เส้นทางนะครับใส่กัน มื้อนี้ก็ พาพี่พาน้องมานะครับมาเบิ่งนี่แหละ ทางบ้านผือไป หนองบัวลำภูนะครับเส้น หลักๆบ่ได้ใช้เส้นลัดนะครับ เส้นปกติ ที่รถบรรทุกเขาใส่กัน คนทั่วไปเขาใส่กัน นะครับช่วงนี้หลุมบ่อหลายพี่น้อง หลุมบ่อหลายหลังจากหน้าฝนแล้วนี่โอ้ยหลุมบ่อบักหลายเลย นะครับก่อนหน้านี้รู้สึกว่า ช่วงก่อนหน้าฝนเนี่ยรู้สึกว่าทางมันดีกว่านี้ เนี่ยรถบรรทุกก็สิแล่นหลายจังซี่นะครับช่วงนี้ แล่นนำหน้าเฮาจัก แล่นสวนทางมานะครับ ครับกะ พอฮอดสามแยก ไฟแดงนะครับก็ให้เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายคันตรงไปก็เข้า อำเภอสุวรรณคูหา เลี้ยวซ้ายก็สิไป กุฎินจี ไป นาคำไฮ เส้นทางที่ใช้ช่วงนี้ก็คือ2097 2097ไปสุวรรณคูหาไปกุฎินจีก็ไปได้คือกันพี่น้องแต่มันอยากเขา บ่ได้เที่ยวโดนแล้วนะครับบ่รู้ว่ามันโค้งมันบ่โค้งจั่งใด บ่เคยไปเดี๋ยวสิไปเบิ่งจักลองเบิ่งจักเที่ยหนึ่งอยู่ พี่น้อง สุวรรณคูหาก็สอดออกกุดินจี้ได้คือกัน นะครับผ่านบ้านวิจิตรพัฒนา บ้านที่มีถ้ำหลายที่สุดนะครับแถวอำเภอสุวรรณคูหามีบ้านนั่นล่ะ นะครับถ้ำหลาย ถ้ำผาด้วงถ้ำเดียวนี่มีถ้ำย่อยอีก 6-7 ถ้ำ
Give it to me like.
หน้าอ้อยก็สิมีรถบรรทุกหลายจักหน่อยพี่น้อง ก็ต้องทำใจ เพราะว่ามัน เป็นฤดูของมันนะครับ ทั้งรถเป่าทั้งรถหนักก็แล่นสวนกันไปแล่นสวนกันมาอยู่บ่รู้ว่าเขาสิไปขายไสแหน่ นอนแล้วแต่โควตา ไปโควตาโรงงานทางไหนเขาก็ไปทางนั้น ครับก็เลย ผ่านกุดินจี้มาแล้วนะ ผ่านกุดินจี้มาแล้วก็สิเข้า สู่ นาคำไฮ นะครับรถก็สิหลายประมาณนี้ นาคำไฮนี่ประมาณ7 กิโล เส้นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับที่มีคนใช้สัญจรไปมาหลาย เนาะเพราะว่ามันไปได้หลายทาง หาโอกาสแซงกันยากเลยล่ะพี่น้อง ยิ่งแล้วช่วงแลงๆสิเลิกงานเลิกการมารถหลาย2097ใกล้ฮอดนาคำไฮแล้วพี่น้อง ถนนก็เริ่มดีขึ้นกว่าเก่า เนาะไหลทางออกกว้างขึ้นกว่าเก่า รถบรรทุกก็หลายกว่าเก่า รถอ้อยแล่นสวนกันอยู่จักสิไปขายลงไหนบุนี่ ใกล้ๆนี่ก็มีแถว เอราวัณ โรงน้ำตาลเอราวัณอยู่หน้ากลาง ก่อนสิฮอดหน้ากลาง เลี้ยวซ้ายไปหนองบัวลำภู เลี้ยวขวาไปนากลาง ไปเมืองเลยเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะ บาดนี้กะหนองบัวลำภูก็ประมาณ 10 กว่าโลนะครับ 10 กว่าโล จากแยกนาคำไฮไป อ่ะ ถนนสี่เลนบาดนี้ รถบรรทุกหลายเขาละนะครับ แต่รถหินส่วนมาก รถบรรทุกหิน อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาเส้นทางมาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ